สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ระยะเดือนเมษายนถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปี สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษภพมรณะเข้าสู่ราศีพฤษภภพสุภะ ในวันที่ สามสิบ เมษายนซึ่งส่งผลดีด้านคู่ครองความรักและด้านความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีให้แก่ดาวราหูและดาวมฤตยูเป็นอย่างมาก หลังวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปตลอดทั้งปี ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงมีทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาทั้งด้านการเงินการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักส่งผลให้ระยะปีนี้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตามีความเบิกบานและแจ่มใสเป็นอย่างมากถึงอุปสรรคและปัญหาจะมีอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีก็มีทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ ช่วงนี้จะมีโชคด้านธุรกิจการเงินมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำลู่ทางการหาเงินมาให้ ธุรกิจด้านการหมุนเงินจะส่งผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมากระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอย่างหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านการเงินอยู่บ้างควรระมัดระวังและควบคุมด้านการเงินให้ดีระยะนี้ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนด้านธุรกิจการเงินกับมิตรสหายและหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจการเงินโดยบุตรบริวารนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาให้พัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ระยะนี้ศัตรูคู่แข่งด้านการเงินจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการเงินทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดคิดคู่ครองคนรักจะนำลู่ทางการหาเงินมาให้เจ้าชะตาอยู่เสมอๆระยะนี้จะได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรักจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี สภาวะด้านการเงินช่วงต้นปีนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ความวินาศเสียหายและภัยพิบัติต่างๆมาลายไปสิ้น ส่งผลดีด้านการเงินเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศและจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากด้านมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ด้านการหาเงินถ้าได้หาเงินหรือลงทุนในธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สอง สิงหาคม รายได้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างมากเพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและด้านการเงินที่มาจากต่างประเทศช่วงวันที่สองสิงหาคมถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศช่วงนี้ถ้าหาเงินหรือลงทุนในธุรกิจด้านการเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปหาเงินหรือลงทุนธุรกิจการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูงสภาวะด้านการเงินยังอยู่ในทิศทางที่ดีส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีกันย์โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพที่ดีส่งผลให้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากรายได้ด้านการเงินส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาหลายรูปแบบควรระมัดระวังจัดระเบียบด้านการเงินให้ดีและช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรดังนั้นธุรกิจด้านการเงินถ้าได้ร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมกับคนหมู่มากและรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางระยะไกลๆช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะส่งผลดีด้านการเงินเป็นอย่างมาก ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุ ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า การลงทุนในช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก บุตรบริวารลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชาจะร่วมมือด้านการหาเงินเป็นอย่างดีสภาวะด้านการเงินช่วงปลายปีนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธ ระยะนี้งานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ การติดต่อตัวแทนนายหน้าการลงทุนร่วมหุ้นด้านธุรกิจการงานกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงระยะที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะนี้ดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรช่วงนี้จะมีการเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยบุตรบริวารนำเทคโนโลยีทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานใหญ่ที่ลงทุนในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศด้านการงานระยะนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการงานอย่างสูงคุ้มค่าในภายหลัง ความเสียหายด้านการงานระยะนี้ก็พอมีอยู่บ้างเพราะมีงานทำจนล้นมือ งานไม่เสร็จตามเวลาหรืองานที่ทำเสร็จแล้วต้องกลับมาแก้ไขใหม่แต่ก็เป็นปัญหาเล็กน้อยและผ่านไปได้ด้วยดี ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากศัตรูคู่แข่งด้านการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ด้านการงานทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆระยะนี้ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตร การงานในช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนด้านธุรกิจการงานกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีระยะนี้ไม่ควรลงทุนทำธุรกิจด้านการงานเป็นของตนเองตามลำพังช่วงนี้จะได้ร่วมมือกันทำมาหากินด้านการงานกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม ด้านการงานช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลายรูปแบบควรพิจารณาด้านการงานให้ดีอย่าปล่อยให้งานมากจนล้นมืออาจสร้างความเสียหายด้านการงานขึ้นได้ สรุปด้านการงานช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานยังส่งผลดีต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายน ระยะวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ถ้าได้ไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะซึ่งเป็นภพที่ดีให้คุณด้านการงานแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งโชคลาภด้านการงานก็มักจะมีอยู่เสมอๆและจะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นนอกเหนือไปจากงานหลักสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านการงานช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพธนุภพกดุมภะและภพสหัชชะ ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพธนุ ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดเป็นงานที่มั่นคงถาวรเพราะดาวพุธดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากด้านการงานส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะ ช่วงนี้ถ้าได้ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินและการหมุนเงิน จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะลงทุนด้านธุรกิจการงานด้านใดๆก็มักประสบผลสำเร็จดังหวัง การงานด้านการหมุนเงินการค้าขายอาชีพการงานต่างๆจะดีขึ้นมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากเจ้าชะตามักมองเห็นช่องทางด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเป็นอย่างดี ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสหัชชะ ช่วงนี้จะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง หรือทำงานด้านห้างหุ้นส่วนบริษัท งานที่เกี่ยวกับด้านการติดต่อเจรจาสื่อสารงานที่เกี่ยวกับด้านยานพาหนะการขนส่งและงานที่เกี่ยวกับด้านการเดินทางระยะใกล้ๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ทิศทางแห่งการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานช่วงปลายปีของชาวลัคนาราศีกันย์ ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพฤหัส ระยะช่วงต้นปีระหว่างเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคระยะนี้ด้านคู่ครองความรักยังอยู่ในสภาวะที่ดีปานกลางสำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงต้นปีนี้เพราะดาวแห่งความรักยังไม่เอื้ออำนวยด้านความรักไปในทิศทางที่ดีโชคด้านความรักก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่เอื้ออำนวยด้านความรักให้สมหวังสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ชีวิตรักจะดำเนินไปเรื่อยๆตามปกติถึงจะมีความระหองระแหงกันอยู่บ้างทั้งทุกข์ทั้งสุขก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ สรุปช่วงต้นปีด้านคู่ครองความรักยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ สำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งคู่ครองความรักย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีส่งผลดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ระยะวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศเป็นคู่สมพล สำหรับคนโสดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ถึงจะมีเกณฑ์ด้านความรักอยู่บ้างแต่ก็ดีปานกลางครับยังไม่ค่อยจะเหมาะสำหรับการหาคู่ครองคนรักหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สองสิงหาคมช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะซึ่งเป็นภพที่ดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ช่วงที่ดาวศุกร์โคจรสถิตภพสุภะช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สิบสี่มิถุนายน ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆถ้าได้พบรักจะได้พบกับคนที่มีหลักฐานเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ทั้งฐานะและอาชีพการงานดีถ้าได้แต่งงานจะมีความสุขความเจริญและอุดมด้วยโภคทรัพย์อาจจะได้พบรักในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพกัมมะ ระยะวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมถ้าได้พบรักจะเป็นคนที่ขยันทำการงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีถ้าได้แต่งงานก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักเป็นฐานและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ระยะที่ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพลาภะ ระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองมิถุนายนช่วงนี้โชคลาภด้านความรักมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอสำหรับคนโสดจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่เพศตรงข้ามสนใจเป็นอย่างมากถ้าได้พบรักคนรักจะเป็นผู้นำลาภผลมาให้ แต่งงานแล้วจะตั้งตัวและร่ำรวยอยู่ดีมีสุข สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมไปจนถึงสองสิงหาคม ด้านคู่ครองความรักจะดีอย่างมากๆจะเจริญรุ่งเรืองทั้งทรัพย์สินเงินทองและอาชีพการงานและมักจะมีโชคลาภด้านความรักอยู่เสมอๆสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับคนโสดช่วงนี้เกณฑ์แห่งความรักยังไม่ค่อยจะดีครับจะมีอีกครั้งช่วงวันที่ห้าธันวาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้เกณฑ์แห่งความรักถือว่าดีพอใช้ครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงปลายปีด้านคู่ครองความรักยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งนี้เพราะทั้งด้านการเงินและด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากมีงานจนล้นมือ และจะมีเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ทำให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวจันทร์สำหรับดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วหนึ่งราศีประมาณสองวันครึ่งใช้เวลาโคจรครบสิบสองราศีภายในหนึ่งเดือนดังนั้นด้านโชคลาภจึงเปลี่ยนแปลงไปตามราศีและภพต่างๆที่ดาวจันทร์โคจรผ่าน สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นผู้ที่โชคดีด้านโชคลาภอยู่เสมอๆเป็นผู้ที่มีโชคลาภอยู่อย่างตลอดเป็นโชคลาภที่ได้มาเร็วใช้ระยะเวลาสั้นๆไม่เหมือนกับชาวลัคนาราศีอื่น โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่มักมีในช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีช่วงนี้โอกาสจะเกิดโชคมีอยู่อย่างไม่ขาด และโชคใหญ่จะเกิดขึ้นอีกในระยะวันที่สองเมษายนถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนจะมีโชคลาภที่เกิดจากด้านคู่ครองความรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้เป็นโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานและธุรกิจการเงินสรุปด้านโชคลาภช่วงต้นปี โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่อยู่ในระยะวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สองสิงหาคม ระยะนี้จะมีโชคใหญ่เป็นมรดกพินัยกรรมทั้งด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินและมรดกตกทอดในธุรกิจด้านต่างๆระยะหลังวันที่สองสิงหาคมช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ด้านโชคลาภใหญ่ครับช่วงนี้จะมีโชคลาภทั่วๆไปที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศด้านการลงทุนในธุรกิจต่างๆสรุปโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงที่มีโอกาสจะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่ระหว่างวันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนจะเป็นโชคลาภทั้งด้านการเงินและการงานที่มาของโชคลาภเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น ระยะวันที่หกตุลาคมถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนช่วงนี้อีกช่วงครับที่อาจจะมีโอกาสเกิดโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภด้านการงานและด้านการเงินที่มิตรสหายพี่น้องนำมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภหลังวันที่ห้าธันวาคมถึงสามสิบธันวาคมจะมีโอกาสเกิดโชคใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งเป็นโชคใหญ่ด้านการเงินเพราะดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปุตตะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้สำหรับโชคลาภทั่วๆไปมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆสรุปด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งโชคลาภคือทิศเหนือสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเดินทางไปยังทิศทางที่ดีตามประสงค์หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านเดินทางไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้ที่นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาคือ เลขสี่เลขประจำตัวตนและการงาน เลขหกเลขแห่งการเงินเลขสองเลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขสี่เลขแห่งการงานปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลขหกเลขแห่งการเงินและความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขสองเลขแห่งโชคลาภปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ